ถามถึงสุขภาพหน่อย
คะ
อ่ะเป็นไงจับปากอยู่เมื่อกี้ยิ้มเยอะไม่ได้ช่วงนี้
มัน หนูรู้สึกว่าหนูรู้สึกว่า ไหมมันหนูกลัวว่ามันฉีกหรือเปล่าหนูก็เลยแบบเอาลิ้นดุนๆว่าแบบยังไหมยังอยู่ <chuckles>
เออไปเย็บปากมาเป็นอะไรคะใหม่เกิดอะไรขึ้น
คือ ใหม่เพิ่งไปเหมือนเขาเรียกว่าผ่าตัดเล็กค่ะเมื่อประมาณ4
อืม
วันที่แล้วเพราะว่าใหม่
อืม
รู้สึกว่ามันมีแบบเหมือนเป็นก้อนตรงเนี้ยค่ะซึ่ง
อืม
ทุกคนจะเป็นเหมือนเป็นก้อนใสๆที่แบบเรากัดมันจะแตก
อ่าอ่าอ่าเหมือนร้อนใน
ใคร ไปเป็นใช่ค่ะเหมือนร้อนในแต่ของใหม่อ่ะมันเป็นก้อนที่มันแบบ
อืม
แข็งแรงมากซึ่ง <chuckles> มันไม่ไปไหนเลยมันจะอยู่แต่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็ไม่ได้ดูว่ามีท่าทีว่ามันจะเล็กลงใหม่ก็เลย
อืม อืม
ตามสไตล์อะหนูเป็นคนนอยอะหนูก็เลย ไปหาหมอแล้วคุณหมอก็บอกอ๋อมันเป็น ต่อมน้ำลายที่มันอุดตันอะไรเงี้ยค่ะก็เลย
อืม
ก็คุยกับหมอประมาณ10 นาทีแล้วหมอก็บอกอ่ะงั้นผ่าตัดเลยแล้วกันก็ผ่าเลย
อืม
ค่ะ
หมอบอกว่ามันเป็นเกิดจากอะไรคะต่อมน้ำลายมันอักเสบหรือว่ายังไงคะใหม่
มันเป็นเหมือนร้อนในเนี่ยแหละค่ะพอร้อนในปุ๊บแผลเราสมานใช่เปล่าคะพอสมานไปเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันสมานจนมันต่อมน้ำลายข้างล่างมันไม่สามารถน้ำลายมันไม่สามารถออกมาได้อะค่ะ
อืม อืม อืม
มันก็เลยจะอุดตันๆๆๆแล้วมันก็จะเป็นก้อนๆๆ
อืม ตอนนั้น
ก็เลยผ่าออกไปเลย
เออตอนนี้มีเห็นเย็บไปกี่เข็มนะที่ใหม่บอก
ใช่ ถ้า ตามที่รู้สึกน่าจะ3หรือ4เข็มค่ะ
อืมเจ็บไหม
ตรงเนี้ย
เจ็บไหมฮะ
ก็ ถ้า อืม ไม่ค่อยเจ็บค่ะแต่ว่ามันตึงอะแล้วหนูยิ้มไม่ได้อะถ้าหนูยิ้มหนูจะทำอย่างเงี้ย
<laughs>
เนี่ยเพราะไม่งั้นหนูจะแบบยิ้มอย่างเงี้ยหนูเจ็บเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้วอันนี้มันต้องใช้ระยะเวลานานแค่ไหนคะในการรักษาคุณหมอบอกไหม
อาทิตย์หนึ่งค่ะไหมถึงจะแบบละลาย
อ๋อเป็น
ตอนนี้ก็ใกล้ใกล้แล้วค่ะ
เออ อย่างงี้ช่วงนี้ก็คือต้องแบบต้องระมัดระวังเนาะในการยิ้มในการพูดอะไรอย่างงี้เนาะ
<giggles>
<laughs> อย่าหัวเราะสิ <laughs> อะ
อืม
สัมภาษณ์แบบซีเรียสแล้วกันเนาะเดี๋ยวขำ <laughs> เดี๋ยวใหม่ฉีก
ได้ค่ะ
<laughs> เอออะในช่วงโควิดเองจริงๆเราก็เป็นนักสร้างคอนเทนต์เหมือนกันเนาะลงรูปอะไรต่างๆเป็นยังไงคะมันต้องคิดทุกวันไหม
หนูมีรูปในสต็อกเยอะมากถือว่าเป็นแบบเป็นสิ่งที่ ดีใจมากๆเพราะว่าเหมือนก่อนที่จะมีโควิดใหม่ถ่ายรูปเยอะมากเลยอะค่ะ
มือถือพี่หวายอยู่ไหนอะ มันเน็ตเน็ตแม่ใช่ไหม อืม
เลยมีรูปแบบเยอะมากที่แบบ อืม
เออ
น่าจะลงได้หลายอีกหลายวัน <chuckles>
<laughs> แต่จริงๆแล้วคือเราก็ใช้พื้นที่ในบ้านแล้วก็คาเฟของเราเอาไว้ถ่ายรูปอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะก็
อืม
พื้นที่ในบ้าน ก็จะเป็นโซนเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืมๆ
ถ่ายวนไปมันไม่มีอะไรทำจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
เออมันแก้เบื่อได้ไหมคะในช่วงที่แบบว่ามันต้องอยู่แต่บ้านแบบเนี้ย
ก็ได้นะคะ คือ routine ทุกวันของใหม่อาจจะเหมือนเดิม ก็คือตื่นมากินกินมาออกกำลังกายนิดหน่อย ออกกำลังกาย
อืม
อุ๊ยโควิดครั้งนี้ทำให้ใหม่ได้ออกกำลังกายซึ่งใหม่ไม่เคยออกมาปีหนึ่งแล้วอะค่ะ
เออตอนนี้กลับมาออกกำลังกายได้แล้วเหรอ
เดินเฉยๆนะ <chuckles>
<chuckles>
เดินเดินบนลู่วิ่ง
อา
ได้ ใหม่ก็เลยคิดว่านั่นคือการออกกำลังกายค่ะก็ได้กลับมาออกกำลังกายออกกำลังกายเสร็จก็กินข้าวกินข้าวเสร็จก็มานอนดูซีรีส์ดูซีรีส์เสร็จก็ทำอะไรเหมือนเดิมทุกวันเลยอะค่ะ
เออเป็น routine แต่ว่ายอด
แล้วปกติลู่วิ่งทำอะไรคะ
จ๋า
ลู่วิ่งไว้ทำอะไรคะปกติ
ตากผ้า
<chuckles> มีประโยชน์อยู่เนาะ <chuckles> อ่ะไม่แต่ว่าเรื่องอย่างยอดของ follower ตอนนี้ก็คือเป็นแบบดาราผู้หญิงที่ยอด follower สูงสุดแล้ว เป็นยังไงบ้างคะจริงๆลุ้นมาตลอดไหมว่าเราจะแบบมาถึงคนติดตามขนาดนี้
ไม่ได้ลุ้นว่าจะได้ตัวเลขเท่าไหร่ค่ะแต่แค่รู้สึกว่าพอมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะหนูรู้สึกดีใจมากๆที่แบบ
อืม
เออมันก็หมายความว่าแบบว่าคนต้องแบบชื่นชอบเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะช่วงวันทองเนี่ยค่ะมันทำให้แบบใหม่สัมผัสได้ถึงว่าแบบเออมันเยอะขึ้นมากๆเลยอะแล้วก็
อืม อืม
ดีใจที่ ช่วงวันทองทำให้แบบกลุ่มแฟนคลับของใหม่มันแบบเหมือนเป็น ครอบครัวที่ใหญ่มากขึ้นอะไรเงี้ย
เออ
ใช่คนเยอะขึ้นดีใจค่ะ
เออ จริงๆเราตอนที่เราเล่นพวก Instagram เล่น social อะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องเหมือนมาระมัดระวังมากขึ้นไหมใหม่เพราะเราแบบมีผู้ติดตามเยอะขนาดเนี้ย
อืระมัดระวังไหม ส่วนใหญ่ก็เป็นตัวของตัวเองเลยค่ะก็คือ ลงสิ่งที่ตัวเองชอบอะไรอย่างงี้คือปกติเวลาใหม่ลงใหม่ก็จะลงรูปแบบ สวยๆแฟชั่นไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็จะแบบ
อืม <clears throat>
ไม่ต้องระวังอะไรมากแค่ดูเรื่องว่า ซูมเข้าไปว่าอุ๊ยเห็นอะไรเปล่าเนี่ยหรือว่าโป๊ไปไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คงระวังแค่นั้น
เออ เออเออ เออ
ค่ะเพราะว่าได้รูปสวยๆที่ให้คนดูแล้วแบบ happy แบบโอ้สวยอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ถ้าเห็นอะไรก็คงแบบโอ้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ <chuckles> เออ อย่างพวกคอนเทนต์ล่ะคะใหม่มันเครียดไหมหรือมันหนักใจมากขึ้นไหมถ้าโพสต์เราเป็นเจ้าแม่แห่งการโพสต์อยู่แล้ว
<chuckles> ไม่เลยค่ะท่าเดิมๆก็คือ
<chuckles>
45บิดไปเรื่อยๆบิด แล้วก็เขม่ว
เออ เออ ล่าสุดมีอืม
ก็คอนเทนต์ก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้คิดว่าคือไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นก็คือปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติไปว่า
อืม
เออวันนี้เราไปเที่ยวไหนเราก็ถ่ายรูปวันนั้นอาจจะเลือกชุดหน่อยอาจจะเลือกแบบ location อะไรอย่างเงี้ยว่าเราจะไปที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อืมล่าสุดเรามีการแบบท่าโพสที่แบบว่าเป็นกระแสเหมือนกันก็คือการนอนกับพื้นถ่ายไปเลย
<chuckles> อันไหน <chuckles>
อันที่เธอนอนกับพื้นไงนอนแบกับพื้นแล้วถ่ายช้อนลงมา
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะคือไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้ว <chuckles>
<chuckles>
แต่แบบอยู่กับเพื่อนๆอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็เออเอออะนอนลงไปซินอนลงไปซิอ่ะผมทำแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำไปเรื่อย
เออ เออจริงๆถูกใจคนอย่างเงี้ยมันกดดันไหมกับการเป็นเหมือนว่า Influ ด้านการแบบแฟชั่นเซ็ตถ่ายรูปต่างๆอะไรเงี้ย
ไม่กดดันเพราะไม่ได้แบบหนูคือใหม่ก็ไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นนะคะก็คือแบบ
อืม
เออมีรูปที่ชอบแล้วก็ลงอะไรเงี้ย
เออ
อืม
จริงๆระดับดาวิกานี่มีแต่งรูปบ้างไหมคะลูก
ลืม
<chuckles> ลืมอะไร
แต่งลืม
<laughs> ก็แต่งเนาะขนาดดาวิกาเนาะ
ใช่ค่ะคือบางทีมัน <tsk> คือเวลาเราเห็นเราใหม่ ใหม่ใช้แบบหลายแอปด้วยนะก็คือเหมือน
อืม
สมมุติว่า รูปมันส้มไปรูปแบบท้องฟ้าไม่สวยหรืออะไรเงี้ยเราแต่งได้หมดเลยนะ
<chuckles> เป็นเซียนเลยเหรอ <chuckles>
เรียกว่า ซื้อเป็นแบบ VIP <chuckles>
<laughs> อุ้ยเธอหลายคนก็บอกว่าเออใหม่ดาวิกาแบบ
ก็แม่แม่ส่งรูปมาให้หนูได้นะเดี๋ยวหนูแต่งให้
จริงเหรอ เธอสามารถเปลี่ยนท้องฟ้า
แต่ต้องมาถ่ายที่ร้านหนูนะ
<laughs> โปรโมทไปหนึ่งเนาะ จริงๆเราแต่งระดับไหนแบบขนคิ้วเส้นผมท้องฟ้ามันแต่งมากสุดที่เราเคยทำมาใหม่
เออคือหมายทำมาหมดค่ะแต่บางรูปมัน <tsk> คือบางทีอะไรที่มันไม่ perfect มากอ่ะมันสวยมันมีเสน่ห์
อืม อืม
แต่อะไรที่มันแบบ perfect จ๋าสำหรับใหม่ใหม่จะรู้สึกว่า เออไม่รู้แต่สำหรับใหม่ใหม่ชอบอะไรที่มันไม่ perfect มากเกินไป
อ่าอ่า
คือผิวก็ต้องไม่แบบกริบคือต้องมีความเป็นรูขุมขนอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะสวยมันถึงจะเป็นมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
อืม เออ เอออย่าแต่งให้เกินมนุษย์อันนี้คือคำเตือนของดาวิกา
ค่ะ <chuckles> ก็เอาธรรมชาติละกันธรรมชาติธรรมชาติอืม
เออเอออะอย่างที่ร้านล่ะคะใหม่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเห็นบอกว่าต้อง take away อย่างเดียว
ใช่ค่ะก็ร้านคาเฟ่ของใหม่ตอนนี้ก็เปิดอยู่ค่ะก็
อืม
จะมาเป็น มาซื้อกับคือเป็น take away อย่างเดียวแล้วก็มาถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ได้ค่ะแต่ว่าจะไม่มีการนั่งในร้านค่ะ
อืม
ก็ถามว่ากระทบไหมกระทบเยอะมากเลยค่ะเยอะเยอะแบบ ให้ทายว่า รายได้เมื่อวานได้เท่าไหร่
สัก3,000อะ
เฉลยเลยไหม
เออเหลือเท่าไหร่
สาม300
หรอ
แล้วพนักงานแบบ 5-6 คน <chuckles>
โอ้ไม่ หนักแสดงว่าหนักสุดเลยตั้งแต่เปิดร้านมาใช่ไหม
คืออันนี้คือหนักสุดนะคะ นอกเหนือจากที่แบบว่าต้องปิดร้านอะไรเงี้ย ก็คือร้านใหม่เป็นร้านคาเฟ่ที่ส่วนใหญ่พี่ก็รู้คนมาจะต้องมาแบบมานั่ง
อืม
hang out กับเพื่อน ถ่ายรูปมุมต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มันเป็นร้านที่เหมือนจะต้องนั่งอ่ะ
อืม อืม
พอร้านใหม่กลายเป็น take away มันก็เลย ลูกค้าแบบกลุ่มลูกค้าของใหม่ก็หายหมดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อย่างตอนเนี้ยจริงๆตัวเราเองมีความเครียดหรือกังวลไหมพอมันเกิดสถานการณ์อย่างงี้ไม่รู้ว่ามันจะยาวนานถึงเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
ไม่เครียดเลยค่ะ แต่กังวลนิดนึงเหมือนกัน ก็คือใจเราก็อยากให้สถานการณ์มันดีขึ้น แต่เราก็ไม่เครียดเลย เพราะว่าเรารู้อยู่แล้ว เหมือนทำใจไว้อยู่แล้วว่า ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะต้องเป็นอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็คือใหม่รู้สึกว่า ขอแค่ให้เหมือน ให้มันรันต่อไปได้อะ โดยที่ไม่ต้องมีกำไรอะไรก็ได้อย่างเงี้ย อันนี้แบบไม่กระทบเราก็โอเคอะค่ะ
อืมแล้วอย่างงี้เราจะรับไหวเหรอแบกค่าใช้จ่ายที่แบบสมมุติว่าถ้ามันยังได้วันละ300อยู่อย่างเงี้ยพนักงานตั้ง4-5คนอย่างเงี้ย
ไม่ไหวก็ต้องไหว เอาเงินละครมาจ่ายแล้วกัน
<chuckles> ก็คือเหมือนต้องควักเนื้อควักอะไรเพื่อเลี้ยงลูกน้องเราอะเนาะ
คือณตอนนี้ยังไม่ถึงโมเมนต์นั้นนะคะ แต่ว่าหนูก็รู้สึกว่าถ้าสมมติมันเกิดอะไรขึ้นมาเราก็ทำใจแล้วอะค่ะว่ามันก็ต้องเป็นไปตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายว่าทุกคนตอนนี้อยู่
อืม อืม
เหมือนทุกคนตอนนี้ก็มีผลกระทบหมดอะค่ะ
อืมคือยังไงใหม่ก็สู้ร้านของเราคือยังไม่ปิดไม่หายไป
ใช่ใหม่ก็สู้ค่ะ สู้ร้านก็สู้ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม กำลังใจยังดีเนาะ
กำลังใจยังดีอยู่ แต่ว่าอยากทำงานแล้ว เหงา
<chuckles>
อยู่บ้าน
ยัง เออแล้วที่อะเป็นที่ของเราเองไหมคะใหม่
ร้านของใหม่ ร้านของ ร้านของใหม่เป็นที่ของใหม่เองใช่ไหม
ที่ของหนูเองค่ะ
ไม่ต้อง
หนูก็เลยไม่ต้อง
เออ
ไม่ต้องเช่าไม่ต้องอะไร
จ่ายค่าเช่าก็สบาย
อาเออก็แค่แบกแค่ค่าใช้จ่ายเรื่องของลูกน้องไป
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เออ
<chuckles> 300เองอะ ซื้อ 2แก้วอะ
<chuckles>
น้อยจัง
โถ ไม่แล้วไอ้ตัวของคาเฟเราเองจริงๆเรามีอยากจะปรับรูปแบบหรืออะไรยังไงไหมให้มันเข้ากับสถานการณ์มากขึ้นนอกจากการ take away อะไรอย่างเงี้ย มันสามารถทำอะไรได้อีกมากกว่านี้ไหม
คือ ก็มีคิดว่าจะแบบทำ packaging แบบ take away มากขึ้นเมนูที่
อืม
take away ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าร้านใหม่อ่ะส่วนใหญ่คนคือมาถ่ายรูปไงค่ะ
อืม
ใช่เป็นแบบ ถ่ายรูปมุมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเรื่องปกติ
อืม อย่างการคัดกรองลูกค้าล่ะคะใหม่เราต้องระมัดระวังไหมในช่วงที่แบบ ในกรุงเทพเองมันพื้นที่มันสีแดงเข้มแบบเนี้ย
ระมัดระวังมากค่ะ เพราะว่าเหมือน พนักงานของใหม่อะค่ะผู้จัดการร้านอะค่อนข้างที่จะแบบ strict มากๆว่าต้องตรวจแล้วต้องแบบสแกนทุกอย่างนั่งห่างกันแล้วก็ไม่อยู่ในร้านจนนานนานจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบ
อืม
เราเป็นห่วงลูกค้าแล้วเราก็เป็นห่วงพนักงานเราด้วยอะค่ะอืม
อือหืออืมอืมอะนอกจากเรื่องธุรกิจค่ะใหม่ขาสุขภาพบ้างอัปเดตหน่อยตอนที่ตอนปีก่อนที่เราเป็นโรคเหมือนแบบบ้านหมุน
จ้ะ ค่ะ
ตอนนี้คือหายขาด100%ยังคะลูก
หายขาดแล้วค่ะหายบ้านหมุนแล้วค่ะ
เออ
เย่
<chuckles> แล้วก็มาเลยเป็นต่อมน้ำลายแทนเนาะ
เป็นอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
<laughs>
เป็นเต็มไปหมดเลย
เออ คุณหมอบอกไหมว่ามันจะมีโอกาสกลับมาเป็นได้อีกไหมคะใหม่
เป็นได้เรื่อยๆเลยค่ะคือ
อืม
เรื่องที่ใหม่เป็นอะมันเป็นเหมือนเป็นเรื่องของ ความเครียด
อืม
คือถ้าใหม่เครียดมากๆแล้วใหม่ไม่ได้รับการพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โรคต่างๆมันก็จะตามกลับมาได้ตอนนี้ก็ต้องแบบทำตัวให้รีแลกซ์เข้าไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หาอะไรทำจะได้ไม่เครียด
อืมอย่างเห็นบอกว่ามีเรื่องของกรวยไตด้วยใช่ไหมของใหม่
โอ้โหใช่ใช่
เกิดอะไรขึ้น
ทุกคนคะใหม่เป็นเยอะจัง
<laughs> เออ
ก็กรวยไตนั้นเป็นเพราะว่ามัน โอ้มันเป็นเพราะหนูรู้สึกว่าน่าจะเป็นแบบ มาจากที่ใหม่เคยเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบค่ะมันเป็นเหมือนมันเป็นเชื้อที่มันเชื่อมโยงกันนะคะ
อืม อืม
ก็ กรวยไตแต่รักษา รักษากรวยไตนี้ไม่ยากแค่ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่กลับมาเป็นอีก
เออ อืมตอนนี้คือต้องเปลี่ยนพฤติกรรมมันยังไงบ้างการอั้นปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยเหรอลูก
อ่าใช่ค่ะบางทีอะเราจะลืมไปลืมตัวอะเวลาเราทำงานอย่างเงี้ยค่ะก็จะลืมไปหมดเลยว่าเฮ้ยเราเข้าห้องน้ำหรือยังเราดื่มน้ำหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
ต่อไปนี้ก็คือเวลาทำงานก็ต้องแว็บเข้ามาคิดว่าโอเคเราดื่มน้ำไหมเราตอนนี้เช็คตัวเองว่าเราต้องการไปเข้าห้องน้ำไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
อืม
ต้องคิด คิดบ้าง <chuckles> ไม่ใช่ว่าแบบทำงานสนุกลืมไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ <chuckles> เออจริงๆแล้วใหม่เองก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษเนอะเพราะเราเหมือนแบบงานเยอะแล้วก็เรื่องโรคภัยอะไรต่างๆมันก็เยอะขึ้นอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใช่เพราะว่า ใหม่น่าจะเป็นเพราะว่าใช้ร่างมาแบบหนักหน่วง
<laughs>
ทำงาน <chuckles> ทำงานมานานอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะละเลยอะไรหลายๆอย่าง มันก็เลยมาช่วงเนี้ยค่ะ
อืม
<chuckles>
<chuckles> รุมเร้าเนาะเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการโรคภัย
แล้วก็ขี้นอย <chuckles>
เหรอเราเป็นคนขี้นอยยังไงอะคะใหม่
ขี้นอยค่ะขี้นอยขี้นอยมากเลยอะก็ที่หนูไปผ่าตัดปากนี่เพราะความนอยของตัวเองล้วนๆเลย
<chuckles> <chuckles> คือกลัวไปหมดเลยเหรอแบบเป็นนั่นนิดเป็นนี่หน่อยคือไม่ได้เลยต้องหาหมออย่างเงี้ย
ใช่ค่ะคือตอนที่ผ่าใจหนึ่งก็คิดว่าต้องส่งชิ้นเนื้อนี้ไปตรวจต้องส่งไปตรวจว่าเป็นอะไรไหมอะไรเงี้ย
เออ
แบบกลัวมากแต่หมอบอกไม่เป็นไรไม่มีไม่มีไม่ต้องเครียดอะไรเงี้ยค่ะ
เอออย่างยิ่งพอเป็นโควิดอย่างเงี้ยยิ่งกลัวไหมมันทำเรา panic ถึงขั้นไหน
ใหม่ก็ไม่ไปไหนเลย
อืม
ก็หมายว่าทุกคนก็น่าจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะก็คือพยายามดูแลตัวเองให้ดีๆที่สุดอย่างเงี้ยใหม่ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบพยายามแบบดูแลตัวเองอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นเมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
อืมๆต้องทนไปก่อนเนาะ
ใช่ค่ะต้องทนแล้วก็แบบเป็นกำลังใจให้กันและกันไปก่อนช่วงนี้
เออเออ เออเดี๋ยวพี่ไปเรื่องกล่องน้ำใจเลยแล้วกันกับโปรเจกต์ที่เราช่วยเหลือในช่วงโควิดกล่องน้ำใจเกิดจากอะไรคะลูก
กล่อง ก็จัดทำกล่องรอยยิ้มขึ้นมาค่ะ
อืม
ก็คือเท้าความไปที่ครั้งที่แล้วโควิดครั้งที่แล้วใหม่ทำเป็นเหมือนถุงยางชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วก็มันรู้สึกว่ามัน work มากเพราะว่ามันเข้าถึงคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใช้ได้จริงก็เลยเกิดความคิดว่าเออครั้งนี้ก็อยากจะทำอีกก็เลยคิดว่าเออเราทำกล่องรอยยิ้มดีกว่าแต่ว่าครั้งนี้เราจะไม่เอาไปไว้ที่มูลนิธิหรืออะไรแต่เราจะแบบส่งไปถึงบ้านเลยเพื่อที่จะให้ไม่ต้องเขาเรียกว่าให้เหมือนไม่ต้องอยู่ใกล้กันนะคะ
อืม อืม ค่ะ อาๆไม่ต้องมีการแบบรวมตัว
คนจะได้ไม่ต้องสัมผัสกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ไม่ต้องมีการรวมตัวจะเป็นแบบส่งไปถึงบ้านเลยแล้วก็กล่องรอยยิ้มของใหม่อะข้างในก็จะแบบเป็นของที่ใช้ได้ทั้งครอบครัวใช้ได้หลายวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยตัวใหม่เองอะใหม่มีแพลตฟอร์มเหมือน
อืม
Instagram อย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็มีคนติดตามอยู่แล้วใหม่ก็เลยใช้ตรงเนี้ยเป็นแบบเหมือนสื่อกลางที่จะไปถึงกับคนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยส่งข้อความไปถึงแฟนคลับหรือคนทั่วไปที่ได้รับความเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมๆ อืม อืม ค่ะเอออย่างตอนนี้คือกล่องก็น่าจะถึงไปหลายบ้านแล้วแหละเขามีส่งข้อความอะไรมาขอบ่คุณเราบ้างไหมคะใหม่
ใช มีค่ะคือโหมันชื่นใจแล้วมันแบบใจฟูมากแบบ
อืม
มีความสุขมากที่ได้เห็นว่าแบบเวลาเขาบอกพี่ใหม่คะได้รับแล้วนะคะแล้วส่งรูปมาแบบเป็นเด็กๆเด็กน้อยถือกล่องเราอยู่หรือว่าเป็นคนที่แบบคนที่น่ารักมากๆเลยคือพอเราส่งไปแล้วเขาก็เอาไปส่งต่อให้กับ
อืม
คนที่ไม่มี social ไม่ได้เล่น Instagram อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาแบบเขายากจนจริงๆเขาเดือดร้อนจริงๆอะเขาก็จะไปส่งต่อให้ใหม่แล้วเขาก็จะถ่ายรูปมาให้ใหม่ดูใหม่ก็จะยิ่งแบบโอ้ยประทับใจมากมันเลยเกิดเป็นกล่องรอยยิ้มครั้งที่สองที่ตอนนี้กำลังรวบรวมรายชื่อและกำลังจะส่งไปค่ะ
อืม อืม ค่ะ เออล็อต2นี้ประมาณกี่กล่องคะใหม่เท่าเดิมไหม
ล็อตสองนี่เท่าเดิมเลยค่ะแต่ก็ล็อตสองนี้จะมีคนมาทำด้วยก็
อืม อืม
ผู้บริจาครายใหญ่ก็คือคุณเต๋อฉันทวิชช์ด้วยค่ะก็มาร่วมกัน
เออ เออก็มีการ collab กันแล้วนะคะระหว่างฉันทวิชแล้วก็ดาวิกาเนาะ
ใช่ <chuckles> ก็คือเหมือนช่วยกันทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราอยากจะแบบช่วยเหลือจริงๆ
เออใหม่
ใช่แล้ว
อืม
ดี
ใหม่ตั้งใจไว้ยังไงบ้างคะลูกกับอีโปรเจกต์กล่องรอยยิ้มเนี่ยเราอยากจะทำไปเรื่อยๆเป็นรอบๆไปเรื่อยๆหรือยังไง
ใช่ดาวิตั้งใจว่าจะทำเป็นรอบๆไปค่ะก็
อืม
หมายว่าตอนนี้คนเดือดร้อนเยอะมากเลยอะตั้งแต่ใหม่
อืม
ทำโปรเจกต์เนี้ย คนส่งข้อความเข้ามาใหม่แบบ มันน่าสงสารจริงๆ คือเขาเดือดร้อนตกงานแล้วก็บางคนเป็นเหมือนเสาหลักของบ้านแล้วพอเขาไม่มีงานเนี่ยเขาก็คนอื่นๆก็จะเดือดร้อนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้ามีโอกาสก็จะทำโปรเจกต์นี้ไปเรื่อยๆค่ะ
อืมอยากจะฝากบอกอะไรถึงคนไทยไหมคะหรือแฟนๆคลับเราอะไรอย่างเงี้ยที่แบบในช่วงเนี้ยมันครั้งระลอกนี้มันหนักจริงๆหลายคนมันสู้ไม่ไหวแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็คือใหม่เข้าใจหมดเลยค่ะแล้วใหม่ก็ขอเป็นแบบหนึ่งกำลังใจที่อยากจะให้ทุกคนแบบสู้ๆนะคะคือเรื่องร้ายมันเกิดขึ้นเนี่ยแต่มันต้องผ่านไปให้ได้แน่นอนค่ะแล้วก็ เหมือนเราจะผ่านไปด้วยกันนะคะก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ค่ะ
อา ผลงานดาวิกาค่ะสุดท้ายแล้วจะติดตามอะไรได้บ้างคะในช่วงนี้นอกจากท่าโพสต์ใน Instagram ของเรา
ติดตาม ดาวีได้ถ่ายละครไปเรื่องหนึ่งที่แบบเสร็จแล้วรอ on air อยู่ค่ะ
อื ม
ก็ชื่อเรื่องว่าจังหวะหัวใจนายสะอาดนะคะแล้วก็ถ้าโควิดหายปลายปีดาวีจะได้เปิดกล้องละครเรื่องใหม่
เออ อา <chuckles>
ค่ะ
เออ
ก็ ฝากด้วยค่ะ
เออๆช่วงนี้งานออนลงออนไลน์อะไรเรามีเข้ามาไหมใหม่
อ๋อไม่มีพรีเซนเตอร์ด้วย
<chuckles>
ก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ก็ขอฝากทุกๆผลิตภัณฑ์ด้วยกับแฟนคลับของใหม่ด้วยค่ะ
เออ เออโอเคขอบคุณค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ